ใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือน ถึงเธอไปหาใครเคียงข้าง และไปอยู่ข้างเป็นเดือน แม้เพียงวันเธอผ่านมาเยือน ก็สุขใจเหมือนสวรรค์วันวาน ขณะที่เธออยู่ใกล้กับฉัน แต่ใจเธอนั้น ไปไหนก็ช่าง จะค้าง หรือไม่ค้าง ไม่เคยอ้าง คำขอสัญญา ถึงฉันเป็นบ้านที่เท่าไร ฉันทนได้ทุกเวลา แม้นวันใด เธอเกิดเมตตา ขอแค่เจอหน้า อาทิตย์ละวัน ขณะที่เธออยู่ใกล้กับฉัน แต่ใจเธอนั้นไปไหนก็ช่าง จะค้าง หรือไม่ค้าง ไม่เคยอ้าง คำขอสัญญา ถึงฉันเป็นบ้านที่เท่าไร ฉันทนได้ทุกเวลา แม้นวันใดเธอเกิดเมตตา ขอแค่เจอหน้า อาทิตย์ละวัน
งานจากพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กับเพลงอาทิตย์ละวันนะคะ
ชอบอยู่ท่อนเดียว
ว่า
ขณะที่เธออยู่ใกล้กับฉัน แต่ใจเธอนั้นไปไหนก็ช่าง
จะค้างหรือไม่ค้างไม่เคยอ้างคำขอสัญญาเหรอ
เออ เออ
สรุปว่าเป็นบ้านเล็ก
บ้านเล็กนะ
อื
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ม อืม
คือ แล้วก็พอดีผมไปเห็นเอ่อข้อความหนึ่ง อารมณ์แนวแบบว่าคือผู้ชายหวงอ่ะ
ค่ะ
คือ ผู้ชายสามารถไปอะไรก็ได้นะทำแบบว่าเจ้าชู้ที่อื่นที่ไหนก็ได้แต่ว่าพอถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้เขาส่งมาประมาณว่าแบบค่อนข้างจะแบืบหวงอ่ะผู้ชายค่อนข้างจะหวงเขาอ่ะ
อ ม อืม อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะว่า
บางคนโชคดีที่ภรรยายอมหย่า รู้ว่าไปชอบคนอื่น แต่พี่เขาไม่ยอมหย่า
เออ
ขณะที่เขามีคนนั้นคนนี้ เราไม่มีสิทธิ์ชอบใครต้องมาแคร์สังคมรับไม่ได้
เออ เอออืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสังคมเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ช่วงนี้เราจะเปิดสายหน้าไมค์กันนะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่
คือเราอยากได้ทั้งสองปีมุมเนี่ย
เอาเป็น
หนึ่งสองสาม
มุมไหนก็ได้
มุมไหนก็ได้
นะ
อืม
คุยกัน หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้เผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ในเวลานี้
มา
แต่อาจจะเคยผ่านเป็นประสบการณ์มา
ครับ อืม
ตอนนี้อาจจะเป็นจุดที่เรื่องสับสนมันจบไปแล้ว อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้
ปัจจุบันเป็นผู้เป็นคนเป็นตัวเป็นตนแล้ว
อ๋อค่ะ
<laughs> ในช่วงในช่วงที่เครียดอยู่ฉันไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะอารมณ์พาไปและความรู้สึกนะครับที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ก็ได้นะ อืม ค่ะ อืม
บางทีคนทำแล้วไม่รู้ตัวพี่
ค่ะ
คือช่วงปกติก็ดีๆน่ารักน่ารักนี่แหละ
ค่ะ
แต่พอมีช่วงเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมานี่โอ้โหอารมณ์เป็นใหญ่นะครับดูแบบว่า
อืม
เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนนะครับอืมมีข้อความส่งมาเหมือนกันระหว่างรอสายนะครับดูกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะโอมีข้อความเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
จากน้องพีสระบุรีบอกว่าคนแรกเศร้า
ครับ
แล้วก็ขอเพลงแผลที่มองไม่เห็น
คนแรกที่เศร้า
ก็คือคนแรกจะเศร้าที่สุด ก็คือคนที่มาก่อนใช่ไหม
อืม ใช่ อ่ะ
มีสายเข้ามาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จากน้องเปิ้ลนครปฐมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ดีเจที่น่ารักทั้งสองคน
ขอบคุณมากครับอืม
อืมขอบคุณค่ะน้องเปิ้ล เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
วันนี้ประเด็นของเราโดนใจไหม
โดนมากค่ะ
เหรอ
โดนโดนมากนี่โดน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 กับตัวของคุณเปิ้ลเองเลยหรือเปล่าครับโดนมากๆอย่างนี้เนี่ย
ก็ก็ ก็เคยมีบ้างเหมือนกันค่ะ
อื
เออเออแล้วแบบคุณเปิ้ลเล่าให้เราฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ม
ค่ะ ก็คือ ตอนแรกอ่ะ ก็คือคบกันสักพักเนี่ยค่ะคือเขาไม่เคยบอกความจริงเลย
ครับ อืม
ว่าเขามีผู้หญิงอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ แต่พอสักพักหนึ่งคบกันไปคบกันมา ผู้หญิงก็เป็นคนติดต่อมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อ๋อเหรอ
ม
อืมค่ะ
เออนะ
ค่ะ
แต่คือผู้หญิงเขาก็ไม่ได้พูดอะไรรุนแรงนะคะ เขาก็บอกเออน้องคะพอดีพี่เป็นแฟนของผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืมแล้วเราแล้วจริงๆแล้วพอพอโทรมาอย่างเงี้ยเราได้มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามความจริงจากเขาไหมครับว่าเออแบบเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงเขาอธิบายว่ายังไงบ้าง
ม
อ๋อคือผู้ชายเขาไม่ยอมรับอะไรอะค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วไม่ยอมรับเลยยังไงต่อ
ค่ะ ก็คือหนูก็เลยอ่ะโอเค ในเมื่อคุณไม่ยอมรับ เราก็เลยอ่ะโอเคลองส่งอ่า จะพูดยังไงดีคะคือ สังเกตพฤติกรรมเขาอะค่ะ
อ๋อ
ยังไงคะเป็นยังไงบ้าง
ใช่คือตอนแรกก็มีเวลาให้เราสม่ำเสมอ
ครับ
พอหลังๆก็เริ่มห่างหายไปอะค่ะ
อืมคือเริ่มเริ่มห่างไปห่างไปนะครับ
อืม คือในช่วงที่เขามาใกล้ชิดผูกพันกับเราใหม่ๆนี่คือน้องเปิ้ลไม่ได้ทราบระแคะระคายเลยใช่ไหมคะว่าเขามีคนอื่นอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมประมาณห้าหกเดือนนะคะพฤติกรรมเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วผู้หญิงก็เริ่มติดต่อกลับมาหาเราอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะครับก็คือตอนนี้คือเลิกกันไปแล้วถาวร
เลิกกันเรียบร้อยแล้วค่ะคือในใจคือเราเสียใจนะคะคือเราไม่เคยรู้ว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้ว
ครับ อืม
คือนึกถึงจิตใจของผู้หญิงอะค่ะถ้าเป็นเราจริงๆแล้วมีผู้หญิงเข้ามาอีกคนนึงเราเองเราก็ต้องเสียใจเหมือนกัน
อืม อืมเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ
ครับเออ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  ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในช่วงคบกันจริงๆจังๆก็คือประมาณห้าหกเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วพอเราเลิกราจากเขาไปแล้วเนี่ยความเสียใจหรือการดูแลเยียวยาบาดแผลใจน้องเปิ้ลใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
ก็ประมาณหนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปี
โหถือว่า
อืม
ทรมานเหมือนกันนะ
ครับ
หนึ่งปีก็ยาวนานอยู่เหมือน
ค่ะ
หนึ่งปีที่ทรมาน
กัน อืม
สำหรับเอ่อเรื่องราวของผู้ชายแย่คนหนึ่งที่
ใช
ผ่านพบ่มาเจอบนโลกใบนี้นะครับแต่โอ
ค่ะ
ค่ะแต่ก็
เคตอนนี้ตอนนี้ก็คือ happy ดีแล้วนะ
happy ดีแล้วค่ะเพราะว่าเจอคนที่โอเคมากกว่า
อ๋อได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ
แล้วคนคนใหม่นี่ใช้เวลาคบกันมานานหรือยังครับคนล่าสุดเนี่ย
ก็สองปีแล้วค่ะ
โอ
เออดี้ดีดี
ค่ะแต่ในช่วงคบคนใหม่ๆตอนในช่วงที่คบคนใหม่แรกๆนี่น้องเปิ้ลแบบระแวงแคลงใจไหมว่าจะเจอเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ยระแวงมากพี่
อืม
ค่ะ
คือพยายามพิสูจน์ทุกวิถีทางอะค่ะ
ครับ
อืมเห็นไหมมันทำให้เราแบบเก่งขึ้นใช่ไหมมีวิธีการพิสูจน์ยังไงบ้างเผื่อจะเป็นแนวทางให้คนอื่นนะคะ
อืม เออ อืม ครับ
ค่ะก็ คือเราต้องไว้ใจกันอะพี่ไม่โกหกกันมีอะไร
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ต้องพูดกันตรง
ค่ะ
อืม
ถามเขาเลยมะเธอมีแฟนมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถามไหม เออเออเออกล้าถามไหม
ๆค่ะคือได้ถามค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอายุขนาดเนี้ยเขาก็ต้องมีแฟนผ่านมาอยู่แล้ว
อื
อืมครับ
ม
ใช่ แต่ระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือไปมาหาสู่กันคือหนูยังไม่ได้มีครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็เวลามีสายเข้ามาอย่างเงี้ยเขาไม่เคยเดินหนีเขาจะคุยต่อหน้าเราตลอด
อื ม
อ๋อครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีพิรุธให้เรารู้สึกว่าสงสัยแล้วก็คลางแคลงใจกับการที่คบกันนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ผมถามนิดนึงคือผมมองในมุมผู้ชายคือผู้ชายเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเป็นผู้หญิงมานั่งถามอย่างนี้หรือว่าใช้วิธีทดสอบสังเกตสังกาต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืม
เขาเขามีทีท่าแบบ
จะอึดอัดไหม
อึดอัดออกแบบเหมือนแบบว่าแอบแอบเซ็งออกมาบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเข้าใจนะคืออย่างเงี้ยเหมือนก็เหมือนเราก็ต้องพิสูจน์แล้วก็คอยจับตามองเขาพอสมควรเหมือนกัน
อืมแบบว่า ค่ะ
มีไหมมีไหมมีไหมมีออกมาไหมมีเครียดๆออกมาไหม
ค่ะ ก็ ก็ ตอนนั้นก็มีอะค่ะแต่พอเราเปิดใจให้กันมากขึ้นเขาก็จะไม่พฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
อื
อ๋อก็คือแสดงว่าผู้ชายก็แรกๆก็รู้สึกว่าเออแปลกๆเอ๊ะทำไมต้องทำขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าพอสักพักหนึ่งก็จะเข้าใจอันนี้คือผมมองมองแทนในอีกอีกมิติหนึ่งว่าเฮ้ยจริงๆถ้าถ้าเราคบกับผู้หญิงเนี่ยคือมองว่าเออถ้ามานั่ง
ม อืม ค่ะก็จะเข้าใจ ค่ะ อืม
ถามกัน
คอยเหมือนกับคอยจับผิดอะไรเงี้ย
คอยจับผิดกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาจะอึดอัดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เออแต่โอเคอาจจะมีวิธีที่แนบเนียนอืม
แต่ว่า ตอนแรกเขาเป็นคนจับผิดหนูมากกว่า
เอาเหรอ
เอาเหรอ
<laughs> ยังไงคะทำไมเขาถึงจับผิดน้องเปิ้ลคะ
เออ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 
ก็คือหนูหนูเป็นคนที่มีเพื่อนค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ
เออผู้หญิงเพื่อนเยอะ
อ๋อค่ะ
ใช
อืม
อืมเขาก็เลย
่เป็นคนที่แบบคุยอะไรก็ได้
อาจจะระแวง อาจจะระแวง
ใช่
อืม
บ้างว่าเอ๊ะอย่างนี้จะมีหนุ่มๆเข้ามารุมล้อมมากหรือเปล่าอย่างนี้เปล่า
เหรอเออ เออเออเออ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือก่อนที่เขาจะไปอยู่ต่างประเทศเขายิ่งแบบเช็คมากเช็คบ่อย
อืมค่ะ
อืมเช็คตลอด
ค่ะแต่ก็ถือเป็นเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่อาจจะแทนใจหนุ่มๆว่าถ้ามีสาวๆบางคนที่คบหากันแรกๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำไมเขาถึงได้ดูแบบกึ่งๆว่าเออจะมาคอยต้องการเออคอยเช็คเราแบบดูเหมือนไม่ค่อยไว้วางใจก็เข้าใจว่าบางคนก็อาจจะมีปมหรือมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน
เช็ค คอยตรวจสอบ ครับ ก็อยากให้เข้าใจเขาด้วย
ก็อยากจะให้เข้าใจเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่
ค่ะ
อืม
ที่ความรู้สึกอะถ้าผู้หญิงไม่รักผู้หญิงจะไม่ขี้หึงไม่ขี้งอนไม่ระแวงอยู่แล้ว
อือหือโดนมากเลยเนี่ยโดนมากเนี่ย
อ๋อโดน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  เข้าใจโถก็ผมก็เข้าใจคือก็อยากจะให้มีสักร้อยคนร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะที่เขาจะเข้าใจความรู้สึกบางคนไม่เข้าใจไงคือผมวันนี้มองมุมมองอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าบางคนนั่งฟังต้องคิดอะโหเนี่ยระแวงนั่งเช็คเนี่ยผู้ชายนั่งฟังเชื่อผมเถอะคิดตรงกัน
อืม
คือ
จริง
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ได้ระแวงค่ะคือโอเคเราเปิดใจให้กันอยู่แล้วแต่คือให้โอกาสซึ่งกันและกัน
อืม อืมอืมอืม อืม ครับ
อืมแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศเหรอคะน้องเปิ้ล
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราต้องห่างกันนานสักเท่าไหร่แล้วคะ
อ่าประมาณสามสี่เดือนแล้วอะค่ะ
มาสี่เดือน
สามสี่เดือนแต่ก็คือทั้งสองฝ่ายก็มีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวอืม
ไหม
อ่า <laughs> อันนี้อันนี้คงลดลงนิดนึงอะค่ะ
อ๋อเผื่อเผื่อเผื่อใจไว้นิดนึง
อ๋อโอเคโอเค อันนี้ก็มีมีแต่ว่ามีโทรคุยกันตลอดใช่ไหมฮะ
ก็โทรคุยกันทุกวันค่ะเช้ากับเย็น
เออ อืมอืม
อืม
ก็ออนเอ็มคุยกันบ้าง
อ
เออแต่นี้เทคโนืโลยีสมัยใหม่ทำให้เราเชื่อมใจได้
ม ทำให้เราได้ ไม่ห่างเหินนะคะ
ใช่อันนี้กล้องเกิ้งอะไรก็มีนะครับก็เห็นได้คัดตาคุยกันแต่ว่าเสมือนอยู่ใกล้กัน
อืม เหมือนอยู่ใกล้ๆนะคะ
เออเออเออโอเค
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อาแต่ในฐานะที่น้องเปิ้ลเองอาเคยมีประสบการณ์เป็นเหมือนกับเป็นคนมาทีหลังแล้วก็มารู้ทีหลังอย่างเงี้ยอยากจะฝากอะไรถึงหลายๆคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
ครับ
อืมก็ ขอให้ดูเขาดีๆดีกว่าค่ะแต่อย่างน้อยขอให้เผื่อใจไว้เพราะว่าเรามาเป็นคนทีหลัง เรานึกถึงจิตใจผู้หญิงคนแรกที่เขามาก่อนถ้าเขารู้สึกว่าเป็นคนที่มาทีหลังเขาก็ต้องเจ็บเหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขากำลังเข้ามาในชีวิตของผู้ชายของเขา
ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือเหมือนว่าเข้าใจเข้าใจเขาในถ้าเป็นถ้าเป็นเราบ้างล่ะเราจะรู้สึกยัง
ค่ะ
ใช่
ไง
เราจะรู้สึกอย่างไร
เราจะต้องเสียใจและเจ็บใจมาก
อืมนะครับโอเคก็เป็นมุมมองดีจากคุณเปิ้ลนะครับขอบคุณมากจริงๆเพลงอะไรครับ
ค่ะ อืม ค่ะวันนี้น้องเปิ้ลอยากจะฟังเพลงเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพลงเก่งประจำตัวใช่ไหม
อ่าถูกต้องค่ะพี่เล็กคือ
ทำไมล่ะคะเพลงนี้ไปโดนใจยังไงเข้าคะเพลงไม่มีฉันในใจเธอ
เออ
ก็คือตอนที่ เหมือนว่าเป็นคนที่มาทีหลังอะค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เพลงนี้ก็เลยโดนใจว่าอืมในเมื่อมีผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้วแล้วมาคบเรา
ครับ ครับ
ก็เหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในใจเขาเลย
อืม
หนูหมายความว่าถ้าเราเป็นคนแรกอย่างเงี้ยแล้วเขาไปมีคนที่สองก็คือเราไม่มีความหมายสำหรับเขาแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ในเมื่อคนที่สองดีกว่าก็อยากกลับมาหาเราเลย
อืม
อืมค่ะ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เธอซึ้งได้แค่นี้ให้เธอหมดแล้วเท่าที่มีเท่านี้ยังดีไม่พอหรือไง และอยากจะถามว่าที่เธอหวังมันแค่ไหน ต้องดีต้องพร้อมสักเท่าไร มันถึงจะได้ดังใจของ เธอ ผู้หญิงเซ่อเซ่อแค่อยากให้เธอภาคภูมิใจ ไม่ใช่คนสวยสักเท่าไร แต่พร้อมจะตายแทนได้เพื่อเธอ เธอกลับไม่สนเธอกลับนึกถึงคนอื่นเสมอไม่เคยมีฉันในใจเธอแต่ฉันมีเธอคนเดียว